สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ปุ้ยพาท่านผู้ชมนะคะ กินลาบหมูค่ะ ใส่หนังหมูนำเด้ ผักกับผักไทยๆ เฮาเลยนะคะ เฮาเก็บจากสวนมาสดๆ เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นยอดมะระ มีผักบุ้งนะคะ มีโหระพา แล้วก็มียอดกระถินค่ะ กระถินอันนี้หมู่ส่งมาให้นะคะ สดๆ มากนะคะ นี่ส่งมาตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ถึงวันพฤหัส สวยเนาะ เอ้ย มาค่ะ กินข้าวกับข้าวเหนียว มาจากสวนฮ้อนแฮงพี่น้อง กินไม่ค่อยได้เยอะหรอก อากาศมันร้อน <coughs> อากาศมันฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อนนะคะ เชื่อไหมว่า ผักที่เตรียมไว้นี่ เป็นตากินตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ยอดมะระ คือมันขมแท้ <laughs> ปกติอยู่เมืองไทยอ่ะ ไม่อยากหรอกค่ะ แนวขมๆ อ่ะ โหระพาไทยหอมมาก อันนี้โหระพาสเปนนะ ใช้แทนพวกกะเพราใบแมงลักได้หมด ไปว่ามันหอมไปทางแบบกะเพราใบใหญ่ แมงลักพวกเนี่ย แต่ก็แซ่บ เป็นคนที่แบบว่าชอบกินยอดกระถินริมรั้วมากค่ะ มาอยู่สเปนเนี่ยได้กินแต่ช่วงหน้าร้อนนะ ปีนี้ได้กินหลายรอบแล้ว เพราะว่าเพื่อนส่งมาให้กิน <laughs> ใช่เนาะ ผักกาดเขียวปีค่ะ แบบอ่อนๆเนี่ย หวานแออัดกันนะคะ เราไม่ไว้ให้มันใหญ่หรอก เรากินตอนนี้แหละ มันก็จะมีรสชาติแบบฉุนหินๆ นะคะ เด็ดผักบุ้งเผื่อมันจะแตก <laughs> แตกเป็นกอกอ ดื่มน้ำโค้กแล้วชื่นใจค่ะ มื้อนี้ก็นะคะ มาอ้างท่านผู้ชมแค่นี้แหละ ลาบหมูใส่หนังหมู เห็นบ่นี่หนัง คอเลสเตอรอล คอลลาเจน <laughs> ที่อยากอ้างก็คือผักไทยนี่แหละ เรามีผักไทยนะคะ กินที่สเปน ช่วงหน้าร้อนเราก็จะแบบว่าชุ่มฉ่ำสดชื่นมาก เพราะเรามีผักไทยนะคะ ความสุขของเรา นี่ปุ้ยบอกไว้เลย ถ้าใครมีเมล็ดเยอะๆนะ มะระค่ะ หว่านใส่กระถางนะคะ เราก็สามารถเก็บมากินได้ เห็นไหม ที่ปุ้ยเก็บนี่ เพราะบ่แม่นหยังเด้ ตอนที่ปุ้ยลงไปปลูกอะ มะระ ทั้งมะระจีน มะระขี้นก คือตอนก่อนลงอะ ก็คือมันสวยแบบนี้เลย พอเราเอาไปปลูกใช่ไหม เดี๋ยวนกก็มากินยอดอะไรอย่างเงี้ย เสียดาย อันนี้ก็เลยตัดมากินซะก่อนนะ มันจะได้แตกยอดเยอะๆ เดี๋ยวปุ้ยก็จะเอาเมล็ดไปหว่านอีก <laughs> หว่านใส่กระถาง เวลาเราอยากกินกับส้มตำนะคะ เราก็จะได้มะระสวยๆแบบนี้นะคะ ดูสิมันสวยมากนะ สวยจนแบบไม่กล้ากินเลยอะ ไว้โชว์ <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบายนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ปุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ